เดี๋ยวจะซักซ้อมพิธีก่อน เดี๋ยวเริ่ม 1:09 ครับ ทุกวันจันทร์เราจะทำการปรับปรุงแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวให้ชัดเจนเนาะ อันนี้ส่วนที่หนึ่งคือปรับเราจะพัฒนาตัวเราเองยังไงให้เป็นแบบอย่าง ของคนที่ก้าวตามรอยพระบาท เรื่องที่สองก็คือทุกวันจันทร์เราจะมีการปรับปรุงศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะตั้งใจมั่นนะว่าทุกวันจันทร์เนี่ยหนึ่งระหว่างฟังเพลงตั้งใจว่าเราจะน้อมนำแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาปฏิบัติเรื่องอะไรบ้าง สองก็คือตั้งปฏิฐานว่าทุกวันจันทร์เราจะร่วมกันปรับปรุงศูนย์ภูมิรักษ์ให้มีแนวคิดในหลวงของรัชกาลที่ 9ให้ชัดเจนเนาะ โอมอยู่บ้านนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างเนาะโอมอยู่นี่คนก็เริ่มรู้จักแล้วมีคนแวะไปหาใช่ไหม เรื่องบ่อเรื่องคลองไส้ไก่อะไรเงี้ยเวลาคนมาบ้านโอมโอมต้องอธิบายชัดเจนจุดไหนจะแสดงแนวคิดในหลวง นะเรื่องการพออยู่พอกินพอใช้ นะครับอย่าอธิบายสเปะสปะไปโอมใช้บ้านของโอมเนี่ยเป็นจุดเรียนรู้อธิบายแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ตอนนี้แจกเทียนครับจุดเทียนเลยครับปิดไฟปิดพัดลมครับ แล้วก็ไฟแช็กครับบริการใครเอามีไฟแช็กครับ เก้าอี้มันว่างๆอย่าให้ว่างเนาะนั่งให้เต็มครับไอโอก็ขยับขึ้นมาที่หนึ่งระยะห่างไม่เป็นไรหรอก ก็ตั้งใจว่าจะปรับปรุงศูนย์เรื่องอะไรยังไงนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างของความสำเร็จคนที่มาดูงานนะครับเนาะ ครับ เสร็จแล้วก็จะให้จอยเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ศูนย์แล้วก็ใบพลูเป็นตัวแทนเด็กเนาะกล่าวครับ เชิญเปิดเพลงครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ เลรวน ภาวะผวังคิดกังขา ไม่ เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดาย ชีวาถ้าสิ้นไปที่หานุ่ง โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่
อ้าวเชิญตัวจริง โอโสอ้าวไทยเจริญ เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ข้างล่างก่อน สีต้องเปิดไฟนะเนี่ยถ่ายสลัวๆไม่ติด เดี๋ยวนี้ให้นั่งกับผมสองคนที่เหลือก็คุกเข่าที่พื้นเนาะ เอามาอ้าวจอยเชิญ
ค่ะนะคะเนื่องจากว่าจอยเป็นตัวแทนนะคะของน้องๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะคะเนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 นะคะในปีที่ 5 นะคะสำหรับพวกเราทุกคนนะคะก็ยังคงตั้งมั่นนะคะแล้วก็จะปฏิบัติแล้วก็สานต่องานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะแล้วก็ ยังเป็นคำมั่นสัญญาเดิมนะคะว่าจะตั้งใจทำงานเป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตนะคะแล้วก็จะคิดถึงประโยชน์นะคะกิจของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะคะกิจของส่วนรวมหรือว่าจะเป็นของลูกศิษย์หรือของทุกคนจะต้องมาก่อนของตัวเองเสมอนะคะแล้วก็จะตั้งใจนะคะทำงานนะคะแล้วก็พัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงนะคะหรือการดูแลนะคะแล้วก็การตั้งใจทำงานในเรื่องต่างๆที่ได้รับมอบหมายนะคะของที่นี่นะคะก็พวกเราทุกคนนะคะก็จะตั้งใจทำงานนะคะให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับ <laughs> หนูก็เป็นคนพูดไม่เก่งนะคะแต่ว่า หนูก็อยากจะ พาทุกคนนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือที่ผ่านมาทุกคนก็ให้ความร่วมมือในเรื่องของการรักใคร่แล้วก็ความสามัคคีในการทำงานค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อาจารย์ปัญญานะคะ ที่คอยสั่งสอนพวกเรานะคะ หล่อหลอมให้พวกเราหรือแม้กระทั่งตัวจอยหรือครอบครัวหรือน้องๆนะคะ ให้เราเป็นคนดีหมายถึงว่าไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะยังไงนะแต่สำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ก็จะตั้งใจทำงานนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ เหมือนที่อาจารย์ได้สั่งสอนนะคะ
อ้าวเชิญพี่พา
ขอบคุณ
ตัวแทนครอบครัว
ก่อนอื่นขอบพระคุณอาจารย์ปัญญา ที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์ ให้อยู่ให้กินที่นี่ ให้ ได้เรียนรู้ ได้ช่วยเหลือ ทำงานทั้งที่นี่แล้วก็ทำงานที่แปลงตัวเอง ครอบครัวตัวเองจะ นำหลัก ที่อาจารย์ได้ให้ เอามาใช้ก็คือ อย่างน้อยๆจะทำความดีทุกๆวัน แม้จะเป็น <coughs> ความดีที่ ทำไม่ได้เลย อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้วก็ พยายามที่จะเป็นแบบอย่างให้กับลูก เพื่อที่จะใช้ผืนดิน ที่ได้ทำนี้ ให้เป็นที่อยู่ที่กิน เป็นพื้นฐานเสาหลักที่บอกว่าพออยู่พอกิน พอใช้ แต่ อนาคตใน ความร่มเย็นไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ถึงตรงนั้นหรือเปล่าแต่ก็ขอ ตั้งใจว่าจะทำสิ่งนี้ต่อไปครับผมขอบพระคุณครับ
เอาไอโอมตัวแทนลูกศิษย์ เอาหน่อยแทนลูกศิษย์
ก็ เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นปีแรกหรือเปล่าที่ก็ไม่มีลูกศิษย์หมายถึงว่า รุ่นหลายๆรุ่นมารวมกันเหมือนอย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ว่า ความรู้สึกสำหรับวันนี้ยังไม่เคย ลดน้อยลงเลยหมายถึงว่าการอยากจะแสดงความรักและความศรัทธาพระองค์ท่านตามรอย ที่เราเดินตามรอยท่านแล้วก็ที่อาจารย์สั่งสอนผมจำได้เลยมันมีอยู่วันหนึ่งที่ ผมคิดอะไรไม่ออกเลยวันที่13ของน่าจะ 2-3 ปีที่แล้วผมเลยปั่นจักรยานมากราบอาจารย์ผมจำแม่นเลย แล้วก็ปั่นกลับบ้าน แล้วก็ปั่นขึ้นเขื่อนคือ จุดมุ่งหมายวันนั้นไม่มีอะไรเลยมันเหมือนเคว้งคว้าง ก็5 ปีผ่านมาแล้วกิจกรรมที่ระลึกถึงได้ว่า เราควรทำอะไรมั่ง เราก็ได้ทำ ถือว่าเต็มที่ขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะที่ได้มาวันนี้เพราะคุณแม่ก็อยากจะมาเองด้วย มันก็เลยได้ถามจอยไปก็ เลยได้โอกาสมาวันนี้ว่ามีกิจกรรมตอนทุ่มหนึ่ง ความระลึกถึงพระองค์ท่านก็แทรกซึมในทุกพื้นที่นะครับ ทั้งที่บ้านตัวเองด้วย แล้วก็ที่นี่ที่ถือเป็นโรงเรียนนะครับ ที่สอนศาสตร์พระราชาให้ด้วย เพราะนั้นก็ตั้งใจครับว่าจะทำในสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกก็คือไม่ให้มันสเปะสปะนะครับ เพราะก็เริ่มมีคนเข้ามาในพื้นที่ ที่บ้านเรื่อยๆเหมือนกัน ก็จะตั้งใจทำให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็ชัดเจนขึ้นเป็นเรื่องๆไปเลยครับขอบคุณครับ
เอาใบพลูค่ะตัวแทนเด็กๆหนูเป็นตัวแทน ไหว้ในหลวงก่อน ไหว้ในหลวงก่อนค่ะ
ก็สำหรับหนูกับเด็กๆนะคะ หนูก็อยากจะตั้งใจเรียน แล้วก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่ในหลวงท่านเคยทำมา แล้วก็จะพยายามสานต่อสิ่งที่ท่านทำมา ไม่ว่าจะเรียนจากคุณตาพี่ๆในศูนย์หรือพ่อแม่ก็ตาม ก็หนูก็จะพยายามเชื่อฟังตั้งใจฟัง แล้วก็จะสานต่องานของในหลวงค่ะ ด้วยความที่ว่าหนูก็ยังเป็นพวกรุ่นใหม่ที่สามารถสานต่อให้ รุ่นอื่นได้รู้ หนูก็จะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ ลูกรมหอมกายใจ